อยากจะเป็นจึงมุ่งไป ในเมื่อใจมันเอาสักอย่าง ตอนนี้นะคะกำลังมุ่งมั่นนะคะที่จะเป็น creator นะคะเราทุกทุกทุก ย่างก้าวคือคอนเทนต์นะคะตรงนี้ต้องแบบถ่ายคอนเทนต์รัวๆนะจ๊ะ วันนี้ไปดูหนังมาไง มานะแม่นะที่เขาบอกว่าอะไรอะคนเราอะมันต้องมุ่งมุ่งอะมันต้องมุ่งเหมือนว่าเดี๋ยวมันก็ดังเองเนี่ยโหคนเรามันต้องแบบ นี่ตรงนี้เราก็มุ่งมั่นในการทำคอนเทนต์นะ อ่า การแฟชั่นนะแฟชั่น popklin นะเย็บเองใส่เองรีวิวเองถ่ายเองเป็นนางแบบเองทุกอย่างหมดทำเองหมด อืม แบบนี่ตัวนี้คือแบบว่า จะทำตั้งนานจะเย็บตั้งนานละจนเขาเลิกคิดละเพิ่งจะเย็บเสร็จนะที่ว่ามีปลอกขาแบบเนี้ย เออ จนเขาแบบว่าเลิกคิดกันมาแล้วอะเราก็เพิ่งจะเย็บเสร็จอ๋อแบบ มันเป็น passion มันมาอยู่ในหัว แล้วมันก็แบบเพิ่งจะเย็บเสร็จอะ โหนั่งเย็บอยู่สองวัน เย็บมือด้วยอะแล้วมันเป็นผ้ายีนอะเย็บยากมากเล็บเล็บฉีกหมดเลยกว่าจะเสร็จสองวันเต็มๆนี่เสื้อเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องซื้อจ้า มีแบบว่าตัดขายกางเกงยีนมา หรือก็มาทำเนี่ยก็มาทำแบบเป็นแบบ ทรงนี้เลยเนี่ยเสื้อที่เราเห็นที่เขาขายกันเห็นไหม เป็นแฟชั่นที่เขาขายกันนะเราก็มาเย็บใส่เองนะไม่เสียเงินสักบาทเสียแต่ค่าด้ายนะคะ นี่ สายด้านหลังปรับได้ด้วย นี่หมุนโชว์ไปหนึ่งแมตช์ นี่โอ้โหใส่รองเท้าบูท สุดยอดเลย นี่โหเท่เท่ใส่แว่นนิดนึง โอ้ สุดยอดปังมาก
ไปทางไหนต่อคะ ตอนนี้มืดแล้วค่ะ